อยากกลับบ้าน ยิ่งลักษณ์น้ำตาคลอ ชีวิตไม่มีความสุข นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแหลกแดกดึกกับมดดำคชาภาตันเจริญ โดยเล่าถึงชีวิตในต่างประเทศว่า ทุกวันนี้พยายามไม่ยึดติด แม้ว่าที่ผ่านมาจะต้องใช้ชีวิตที่ห่างจากลูกชาย คือน้องไปศุภเสกอมรฉัตร พร้อมยังขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ยังให้ความรักและยังไม่ลืม เพราะถือเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในการใช้ชีวิตในต่างแดน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่ในการเข้ามาดูแลประเทศ เมื่อถามว่าหากตนเองยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ คิดว่าโครงการไหนจะดำเนินการให้สำเร็จ นางสาวยิ่งลักษณ์คิดว่าคงเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์จังหวัด เพื่อดึงศักยภาพและจุดเด่นของแต่ละจังหวัดมานำเสนอ และตอบโจทย์ในระดับประเทศ รวมทั้งโครงการรถไฟความเร็วสูง และนโยบายเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ พร้อมหวังว่ารัฐบาลใหม่จะมาสานต่อนโยบายดีๆ ในการพัฒนาประเทศ นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าวันนี้ตัวเองก็พยายามหาความรู้และศึกษาเทคโนโลยีต่างๆ ในปัจจุบันเพื่อให้ก้าวทันเทคโนโลยีของโลก และรู้ถึงวิวัฒนาการในต่างประเทศเพื่อเรียนรู้ ต่อยอด และยังใช้เวลาในการออกกำลังกาย เพื่อให้มีความสุขในการใช้ชีวิต วันนี้พยายามไม่เศร้า พยายามไม่ทุกข์ แต่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าชีวิตไม่มีความสุขหรือความทุกข์อยู่กับเราตลอดไป แต่ที่เห็นหัวเราะมีความสุข เพราะไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง เพราะไม่งั้นจะเป็นความทุกข์ แต่มุมหนึ่งของชีวิตก็มีความคิดถึงบ้าน เมื่อถามว่าวันนี้คุณยิ่งลักษณ์อยากกลับบ้านหรือยัง คำตอบที่ได้ก็คือ อยากกลับบ้าน เพราะถือเป็นบ้านเกิด แต่ยังไม่รู้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่ลิขิตว่าจะกำหนดให้ได้กลับบ้านหรือไม่ แต่วันนี้ต้องอยู่ให้ได้ ต้องปล่อยวาง และรอจังหวะเวลาในอนาคต นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวถึงในปัจจุบันที่เยาวชนหันมาสนใจการเมือง และคลิปที่เป็นที่สนใจคือคลิปที่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์กล่าวแถลงในช่วงที่สถานการณ์การเมืองในอดีตที่รุนแรง ผ่านวลี ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้ว ว่าวันนี้เป็นวันที่พยายามทำทุกอย่าง อะไรที่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้ง พยายามปลดล็อกในสิ่งที่รัฐบาลในขณะนั้นทำได้ แต่ก็ยังได้มีการออกมาขับไล่อย่างรุนแรง ซึ่งในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันก็ไม่อยากเห็นภาพความขัดแย้ง ซึ่งในสถานการณ์ขณะนั้นตนเองพยายามเข้มแข็ง เท่าที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้ในการประคับประคองสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น เราหวังว่าเรายุบสภาแล้วทุกอย่างที่เป็นความขัดแย้ง ก็จะเข้าสู่วิถีทางของประชาธิปไตยในสภา แต่ก็ไม่เป็นไปตามที่มุ่งหวัง จนนำไปสู่การรัฐประหาร นางสาวยิ่งลักษณ์ย้ำว่า ที่ผ่านมาไม่เคยพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี แม้จะมีกระแสข่าวดีลลับ พร้อมยืนยันตัวเองมีความชัดเจน ว่ารับไม่ได้ในเรื่องของรัฐประหาร ส่วนที่พรรคเพื่อไทยได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับที่2 ตนในฐานะผู้ชมก็ต้องยอมรับและดีใจที่พรรคเพื่อไทยสนับสนุนพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นครรลองในระบอบประชาธิปไตย